สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับผม วันนี้ พบพ้อผมคือเก่านะครับ บ่าวเอ็มนะครับ อร่อยร้อยเมนูพากินพาทำนะครับ มื้อนี้สิพามาเฮ็ด หมูทอดครับ หมูสามชั้นทอดนะครับผม สิมากินกับ แจ่ว พริกสดนะครับผม เดี๋ยวเรามาเฮ็ดกันเลยครับผม อันดับแรกนะครับ เดี๋ยวเราจะมาเฮ็ดแจ่วก่อนนะครับผม เราก็สิเอาพริกหอมแดงกระเทียมแล้วก็มะเขือเทศนะครับ เอามาย่างไฟนะครับผมย่างให้หอมๆนะครับ แล้วเราก็สิเอาไปตำแจ่วนะครับ บ้านๆครับผมมื้อนี้ กับข้าวบ้านๆครับผมเฮ็ดง่ายๆครับ ถ้าท่านใดบ่สะดวกนะครับก็เอาไปคั่วนะครับผมคั่วในกระทะก็ได้นะครับตามสะดวกนะครับผม เดี๋ยวเราก็สิไป นึ่งข้าวเหนียวนะครับ มื้อนี้นึ่งข้าวเหนียวนะครับผมนึ่งเตาถ่านนะครับข้าวใหม่นะครับเอามาแต่บ้านนะครับผม นึ่งข้าวไว้นะครับผม เดี๋ยวเราก็สิมาเฮ็ด แจ่วก่อนนะครับผม เราก็เอาหอมแดง พริกกระเทียมแล้วก็ บักเขือเทศนะครับเอามาตำใส่กันนะครับผม ท่านใดที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามนะครับสำหรับเพื่อนใหม่ก็ เบิ่งคลิปจบแล้วถ้าถูกอกถูกใจก็อย่าลืมติดตามนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้กันและกันนะครับ ตำให้ละเอียดครับผม ส่วนเครื่องปรุงเราก็สิมี น้ำปลาแดก ผงชูรส แล้วก็ สิมีน้ำปลานะครับสำหรับ ท่านที่บ่กินปลาร้านะครับผมเราก็ใส่น้ำปลาแทนนะครับ ก็แซ่บคือกันครับผม ก็ดัดแปลงกันไปนะครับผมบ่มีสูตรตายตัวนะครับ ตำให้ละเอียดครับผม ตำขั้นตอนนี้ก็ระวังนะครับเดี๋ยวพริกสิกระเด็นเข้าตานะครับผมเดี๋ยวก็สิ แสบหูแสบตานะครับ ระวังครับผม ตำละเอียดแล้ว เราก็สิมาปรุงรสนะครับ ใส่ผงชูรสลงไปนะครับ แป้งนัวนะครับใส่หลายแซ่บหลายใส่น้อยก็แซ่บน้อยนะครับ น้ำปลาร้าครับผม ขั้นตอนนี้ ใส่น้ำปลาก็ได้นะครับ คนให้เข้ากันครับผม แค่นี้ก็เสร็จแล้วครับผมสำหรับ แจ่วปลาร้าเฮานะครับผม นี่ครับ เป็นตากินบ่ครับพี่น้อง สุดยอดครับ อาหารบ้านๆนะครับผม นี่ เดี๋ยวเฮาสิเบิ่งข้าวนะครับ ข้าวเหนียวที่เฮานึ่งไว้นะครับผม ว่าสุกหรือยังครับ มาเบิ่งไกลๆเลยครับผมข้าวใหม่นะครับข้าวเหนียวใหม่ มาจากบ้านนะครับขาวครับนุ่มๆครับผมหอมครับผม กินแซ่บครับ เป็นตากินบ่ครับพี่น้อง เดี๋ยวเฮาสิไปเฮ็ด หมักหมูนะครับเตรียมทอดครับ เฮาก็ใส่กระเทียมลงไปนะครับ แล้วก็ใส่รสดีนะครับ ตามชอบนะครับผม ใส่เกลือนิดหน่อยครับ แล้วก็ใส่ซอสฝาเขียว แล้วก็ตามด้วยซีอิ๊วขาวนะครับ ผมสิบ่ใส่ซอสหอยนะครับ เวลาทอดแล้วมันสีดำๆครับผม ก็แล้วแต่มักนะครับ ขยำให้เข้ากันครับผม เพื่อที่เตรียมตัวทอดครับผม ทิ้งไว้สักพักครับ การทอดนะครับ เราก็ตั้งกระทะให้ร้อนนะครับ ไฟกลางนะครับผม ทอดเลย ระวังนะครับผม ระวังน้ำมันกระเด็นใส่นะครับ ขั้นตอนนี้ต้องระวังจักหน่อยนะครับ เราก็ทอดไปจนกว่ามันจะสุกนะครับ ให้เหลืองๆสวยๆนะครับผม ถ้าทอดโดนไปมันสิแข็งนะครับผม เราก็ทอดสุกพอดีนะครับ มันจะได้นุ่มๆนะครับผม นี่ครับ หมูทอดเราก็เหลืองสุกสวยงามแล้วนะครับ เราก็เตรียมตัวตักเสิร์ฟใส่จานเลยครับผม ได้กินบ่ครับพี่น้อง เบิ่งติล่ะ สุดยอดเลย มากินข้าวนำกันครับพี่น้อง นี่ครับ หมูทอดเฮานะครับ สำหรับคลิปนี้ก็สิขอตัวกินข้าวนะครับ ก็ขอขอบคุณทุกๆท่านที่เข้ามารับชมนะครับ ก็เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ